กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอรายการ จารึกไว้ณชายแดนใต้
สวัสดีค่ะ ด้วยพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีปัญหาการแพร่ระบาด การลักลอบนำเข้าส่งออกยาเสพติด ซึ่งเยาวชนจำนวนไม่น้อยค่ะ ที่ต่างหลงสู่วังวนปัญหาดังกล่าว สร้างความเดือดร้อนให้แก่พ่อแม่พี่น้องและคนในสังคม วันนี้รายการจารึกไว้ณชายแดนใต้ จะมาพูดคุยถึงแนวทางการพัฒนาหมู่บ้าน และชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง และตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับผู้ที่มีส่วนสำคัญค่ะ ต่อการขับเคลื่อนการแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และท่านจะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญท่านแรกค่ะ พันเอกปริวิทย์สุทธิโมกค่ะ รองผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า และอีกท่านค่ะ คุณซะฮานีอาแดค่ะ เป็นตัวแทนจิตอาสายาลันนันบารูจากจังหวัดปัตตานีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนถามท่านเลยค่ะว่าปัญหาการแพร่ระบาดแล้วก็ความรุนแรงของปัญหายาเสพติดของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ มีบริบทต่างจากภูมิภาคอื่นยังไงบ้างคะ
ครับ สำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่ติดต่อกับประเทศมาเลเซียนะครับทำให้มีการผ่านเข้าออกของยาเสพติดในพื้นที่เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับทำให้มีการแพร่ระบาดในพื้นที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ประกอบกับ เยาวชนในพื้นที่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการให้ความรู้การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการ พิษภัยของยาเสพติดหรือโทษของยาเสพติดเนี่ยยังมีน้อยอยู่นะครับ ประกอบกับในพื้นที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องความยากจน มีปัญหาเรื่องความว่างงานทำให้เยาวชนเนี่ยหันไปเสพยาเสพติดมากขึ้น และอีกบริบทหนึ่งก็คือในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มี การ ใช้สารเสพติดตัวหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า4คูณร้อยเป็นการนำน้ำกระท่อมนะไปผสมเป็นสูตรต่างๆนะซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นที่ทำให้เด็กเนี่ยเริ่มที่จะ นำไป ดื่มแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่ยาเสพติดประเภทอื่นต่อไปนะครับ ที่สำคัญประการหนึ่งก็คือพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยครับ ผู้ค้าเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมีความเกี่ยวพันกับผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่นะทำให้ปัญหาเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยในพื้นที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะแล้วเรียกได้ว่าในพื้นที่ของเราก็คือจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ มีความรุนแรงในเรื่องของยาเสพติดมากกว่าที่อื่นไหมคะ
มีความรุนแรงมากกว่าครับเนื่องจากว่าเด็กในพื้นที่เนี่ยหันไปเสพยาเสพติดบางทีก็จะผันจากตัวเองจากผู้เสพนะเป็นผู้ติด แล้วกลายเป็นเด็กเดินยาสุดท้ายก็จะกลายเป็นผู้ค้าในอนาคตต่อไป นะครับ
เรียกได้ว่าเริ่มต้นจากกระท่อมก่อนแล้วก็ไปตัวที่แรงขึ้นเรื่อยๆจากผู้เสพกลายเป็นผู้ค้า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับโต๊ะครูปอนอยาลันนันบารูที่บ้านเกาะแลหนังก่อนอื่นอยากจะให้เล่าถึงที่นี่ให้เราฟังหน่อยค่ะว่าเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของยาเสพติดค่ะ
ครับ
มันมีผลต่อชีวิตของเยาวชนหรือว่าชุมชนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นี่ถ้าพูดถึงปัญหายาเสพติดมันเป็นปัญหาที่ยาวนานนะฮะแล้วก็สร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวนะฮะแล้วก็สถาบันต่างๆไม่ว่าสถาบันครอบครัวสถาบันศาสนานะฮะแล้วก็สังคมโดยรวมนะฮะมันจะมีผลกระทบหมดเลยเมื่อกับว่าบริบทสังคมทุกวันนี้นะปัญหายาเสพติดมันก็มีการพัฒนาของมันคนรุ่นใหม่นี่เพราะอยากลองอยากรู้อาจจะเป็นด้วยวัยนะฮะด้วยวัยและก็ด้วยแวดล้อมที่เขาอยู่ก็เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเนี่ยตกเป็นเครื่องมือของปัญหายาเสพติดเราก็มองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันของเยาวชนเราเนี่ยถ้ามีศาสนานำแล้วก็เขาน้อมนำปฏิบัติจริงอ่ะอันนี้ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันนะเพราะว่า
ค่ะ
ศาสนานี่ ละหมาดห้าเวลานะฮะแค่ละหมาดห้าเวลานี่ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันนะภูมิคุ้มกันทั้งปัญหาต่างๆไม่เฉพาะปัญหายาเสพติดนะฮะ
โครงการยาลันนันบารูอะค่ะมีบทบาทยังไงต่อการแก้ปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะกับเยาวชนคะ
ครับ ของกรมพัฒนาชนหน้านะครับเรื่องการดำเนินการเรื่องโครงการยาลันดันบาลูเนี่ยเรามีโครงการอยู่หลายโครงการด้วยกันนะครับ เช่นโครงการยาลันดันบาลูจูเนียร์ที่จะเป็นการอบรมให้ความรู้นำเด็กเยาวชนที่อายุ 10-14 ปีมาเข้าค่ายนะครับและโครงการยาลันดันบาลูของเยาวชนก็จะนำเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปมาเข้าค่ายลักษณะค่ายเป็นค่ายฝึกอบรมให้ความรู้ในเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับจะทำให้เด็กมีความรู้แล้วก็มีภูมิคุ้มกันด้านการป้องกันยาเสพติดเนี่ยนำไปใช้กับตัวเองแล้วก็ชักชวนเพื่อนๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีการให้การตอบรับจากประชาชนในพื้นที่ค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าเด็กที่ผ่านโครงการนี้ จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน
ค่ะ
นะครับมีการพัฒนาตนเองมากมากขึ้น
ค่ะ
จนกระทั่งพ่อแม่หรือครอบครัวเนี่ยสังเกตเห็นได้
ค่ะ
นะจึงมีการตอบรับจากเยาวชนในพื้นที่แล้วก็ครอบครัวในพื้นที่เนี่ย ให้การตอบรับมากที่จะสนับสนุนโครงการนี้ครับ
เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็คือเริ่มให้ความรู้เขาตั้งแต่อายุที่เรียกว่าเริ่มจะเสี่ยงแล้วใช่ไหมคะ
ให้ความรู้ใช่ครับ ครับใช่
มาที่คุณสหานีบ้างนะคะในนามที่เราเป็นจิตอาสาเนาะอยากทราบถึงบทบาทนะคะในการช่วยแก้ปัญหายาเสพติดค่ะ
ค่ะก็คือในส่วนดิฉันคือเดิมตัวเองก็เป็นอสม.อยู่แล้วในพื้นที่และทีเนี้ย
อืม
การเข้าถึงชุมชนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดในเรื่องข้อมูล การที่เด็กเสพยาแล้ว ในฐานะเราเป็นมวลชนชาวบ้านเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมีแนวทางการปราบปรามได้เราก็เลยได้โอกาสใช้บทบาทหน้าที่ของตัวเองเนี่ยคือการประชาสัมพันธ์ในโครงการยาลานันบารูนะคะ คือให้เขาได้ เข้าใจว่ายาลานันบารูคืออะไร เราก็คือมีบทบาทในการประสานงาน พาเด็กเข้ารับการเข้าค่ายอย่างที่ท่านรองพูดเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ
คือการค้นหานะคะ
ก็เหมือนเราเป็นตัวแทนที่จะเข้าไปถึงชุมชนเลย ไปถึงแต่ละบ้านเลย
ใช่ค่ะ
เพราะเหมือนเราเป็นคนพื้นที่เรารู้ข้อมูลว่าบ้านหลังนี้แหละต้องมีส่วนมีเด็กที่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ในส่วนของยาลานันบารูตรงนี้ค่ะ คือเราจะมีอีก รูปแบบหนึ่งคือที่เราจัดต่างกับหน่วยงานราชการค่ะเราจะเอากลุ่มผู้สนใจโดยที่เราไม่ได้มีปัญหากับผู้เสพไม่มีเรื่องกับผู้ค้า
อืม ค่ะ
เพื่อป้องกันในตัวเราเองด้วยก็คนรอบข้างด้วยอันนี้เพราะเราคือการป้องกันและแก้ไข
ค่ะ
ปัญหายาเสพติดเราไม่ใช่ในเรื่องของการปราบปรามเพราะว่าการปราบปรามมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วค่ะ
ทำไมถึงเริ่มมาเป็นจิตอาสาเพื่อที่จะมาช่วยเรื่องนี้คะ
แรงบันดาลใจแรกๆก็เกิดจากภายในครอบครัวของตัวเองเหมือนกันนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นมีน้องชายคนหนึ่งได้หลงผิดไปนะคะตรงนี้
อ๋อ
จากที่น้องเป็นเด็กดีเรียนเก่งอะไรแบบนี้ค่ะในส่วนนี้ก็มีเส้นทางของยาลานันบารูเนี่ยนะคะได้เปิดโอกาสให้กับเยาวชนเข้ารับการเข้าค่ายก็ได้ส่งน้องเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นน้องกลับมาบ้านเราก็ได้ช้อนต่อเพื่อการติดตามน้องทำให้น้องก็หายจากการติดยาจนถึงปัจจุบันก็ได้เป็นผู้นำ
อื
เป็นอิหมัมในชุมชนนะคะซึ่งเราเอาตัวอย่างแบบอย่างในครอบครัวของเราก็คือพ่อแม่คือสำคัญที่สุดแล้วก็ญาติพี่น้องคือสำคัญที่จะต้องดูแลค่ะเนี่ยคือก็เลยว่า
ม ค่ะ ค่ะ
ได้แนวคิดตัวนี้ว่าเราจะทำยังไงไม่ให้ครอบครัวอื่นมาเป็นอย่างเราก็เลยใช้โอกาสของยาลานันบารูเนี่ยค่ะได้สร้างโอกาสตัวนี้เข้าประชาสัมพันธ์แล้วก็จะมีทางโครงการของยาลานันบารูศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจนถึงปัจจุบันนี้คือหน่วยงานภาครัฐก็ยังให้ความสำคัญในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอยู่ เนี่ยเป็นโอกาสที่ว่าทางหน่วยงานภาครัฐได้เปิดโอกาสให้กับภาคประชาชนในพื้นที่ได้มีโอกาสมาร่วมมือการแก้ไขปัญหาตรงนี้ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าจุดเริ่มต้นเลยก็คือเกิดกับครอบครัวตัวเองเนาะแล้วเราก็เห็นแล้วเราก็ไม่อยากให้ครอบครัวอื่นเขาเป็นเหมือนที่เราเห็น
ค่ะ
แล้วเราจัดรูปแบบการเรียนการสอนยังไงบ้างคะที่ศูนย์ฝึกที่นี่อะค่ะ
ใช่ครับ เรามีตารางปฏิบัติในประจำวันเช่นพอมาอยู่นี่แล้วนะฮะพอตีสี่ตื่นแล้วก็เตรียมปฏิบัติศาสนกิจนะฮะแล้วก็เรียนเช่นละหมาดอ่านกุรอานเสร็จแล้วก็เรียน ตำรับตำราที่เกี่ยวกับศาสนาเขาเรียกว่าทางนำสำหรับเยาวชนนะฮะด้วยผู้รู้ที่มีความรู้และก็มีแนวทางที่ถูกต้องในการที่จะถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์นะฮะวิชาสามัญก็จะมีครูทางกศน.มาสอนนะฮะ
อื
แล้วก็ครูกศนวิชาชีพ ก็จะมีผู้รู้เทียบกับอาชีพมาแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเสนอกับสบตแล้วก็มีโครงการเป็นปีต่อปีฮะแล้วก็พอโครงการจบเราก็ยังต่อยอดอาชีพอย่างเช่นช่างยนต์ช่างไฟช่างก่อสร้างทำให้เด็กเราเนี่ยได้ทำอยู่ตอนนี้ครับผม
ค่ะ นอกจากจะเป็นการรักษาการดูแลการฟื้นฟูการบำบัดแล้วเรายังฝึกฝนอาชีพให้พวกเขาอีกด้วย
ใช่ ครับ
ค่ะแล้วในส่วนกอรมนภาค 4ส่วนหน้าค่ะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนแล้วก็ขยายผลหรือว่าให้โอกาสอะค่ะกับเด็กๆยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของกรมน.ส่วนหน้าเองนะครับก็จะมีหลายโครงการที่สนับสนุนให้กับเยาวชนในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการปอนอสามใจมัสยิดสามใจนะครับโครงการทำดีมีอาชีพโครงการส่งเสริมอาชีพต่างๆนะครับแล้วก็โครงการจิตอาสายาลันดันบาลูอีกโครงการหนึ่งซึ่งมีความสำคัญก็คือในปีงบประมาณ
ค่ะ
2564 และ 65 นี้นะครับพลโทเกรียงไกรศรีลักษณ์ท่านเล็งเห็นว่าการที่จะให้ชุมชนเนี่ยมามีส่วนร่วมในการบำบัดฟื้นฟูหรือแก้ไขปัญหาเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ดีที่ทำให้การแก้ไขปัญหายั่งยืนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับท่านจึงดำริให้ดำเนินโครงการบำบัดฟื้นฟูโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนหรือ CBTX เนี่ยครับ
ค่ะ
นะก็จะทำให้เยาวชนในพื้นที่เนี่ยนะสามารถที่จะบำบัดฟื้นฟูในพื้นที่ได้นะครับก็จะมีเรื่องของการค้นหาเรื่องของการคัดกรองคัดแยกเรื่องของการบำบัดฟื้นฟูในพื้นที่กระบวนการติดตามแล้วการส่งเสริมอาชีพนะครับซึ่งทางภาครัฐเองเนี่ยก็จะไปหนุนเสริมให้ในเรื่องของโครงการต่างๆแล้วก็ขั้นตอนต่างๆนะครับก็จะเป็นรูปธรรมให้ยิ่งขึ้นและยั่งยืนครับ
ค่ะอยากให้เล่าถึงตัวอย่างกิจกรรมค่ะหรือว่าอาชีพที่เยาวชนได้ทำอะค่ะในโครงการมีอะไรบ้างคะ
ครับ
คือในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะเราก็ยังมีการส่งเสริมอาชีพโดยใช้ผู้ประกอบการในชุมชนด้วยค่ะเช่นว่าซ่อมรถจักรยานอะไรแบบนี้ปลูกผักอะไรต่างๆเนี้ยคือตามความถนัดของเด็กเยาวชนที่จบจากสถาบันปอนเนาะยาลานัมบารูหรือว่าจบจากแคมป์35อะไรเนี้ยคือเขาพร้อมจะมีอาชีพเราก็ได้คุยกับสมาชิกยาลานัมบารูที่อยู่ตามบ้านนะคะที่เข้าร่วมโครงการเนี้ยใครที่มีประกอบการในด้านไหนเราก็เอาเด็กเข้ามาช่วยตรงนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม ด้วยการบูรณาการจากหลายภาคส่วนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดส่งผลให้ผู้หลงผิดและผู้ป่วยยาเสพติดที่ได้รับการฝึกฝนฝึกอบรมผ่านโครงการต่างๆอาทิโครงการยาลันนันบารูโครงการแคมป์35สามารถมองเห็นโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเองทั้งนี้หนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจมากคือโครงการฝึกอาชีพให้แก่เยาวชนและประชาชนเพื่อให้มีรายได้และห่างไกลยาเสพติดเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันค่ะ อยากให้ท่านผู้อำนวยการค่ะได้เล่าถึงความเป็นมาของศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดยะลาค่ะ
ครับศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดยะลานั้นเริ่มก่อสร้าง ในปี 2547 โดย ความร่วมมือของรัฐสภากองทัพบกและก็มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สร้างเพื่อ เฉลิมพระเกียรติและก็ถวายเป็นราชกุศลแด่รัชกาลที่ 9 กับราชินีแล้วก็รัชกาลที่ 10 ซึ่งสร้างเพื่อเป็นที่รองรับสำหรับเยาวชนและก็ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่สำหรับเป็นที่ฝึกอาชีพเพื่อแก้ปัญหาใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในการบริหารได้นำพระบรมราโชบาย รู้รักสามัคคีเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารงานซึ่งมีประโยชน์มากมายกับ คนในพื้นที่จังหวัดยะลา
ตัวอย่างค่ะของหลักสูตรการเรียนการสอนของที่นี่ค่ะมีเรื่องอะไรบ้างคะ
หลักสูตรที่นี่ก็มีช่างไฟฟ้าช่างก่อสร้างช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
แล้วสิทธิประโยชน์ของคนที่เข้าเรียนที่นี่จะได้รับล่ะคะ
ผู้ที่มารับการฝึกที่นี่นะครับทางสอบต.สนับสนุนงบประมาณทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินเรื่องของที่พักชุดฝึก
ค่ะ
ที่ใช้ในการฝึกปฏิบัติงาน ก็จะได้รับสนับสนุนงบประมาณจากสอบต.ทั้งหมดนอกจากนั้นสอบต.ยังทำโครงการพาไปศึกษาดูงานในสถานประกอบการเพื่อจะเปิดโลกทัศน์ ของผู้ที่รับการฝึกให้ได้เห็นว่าอาชีพในแต่ละสาขาช่างที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างก็สอบต.ก็ทำเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเรามีการติดตามแล้วก็ดำเนินการช่วยเหลือคนที่จบหลักสูตรไหมคะ
ติดต่อกันตลอดครับเวลามีปัญหาอะไรก็ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นค่อยนำเสนอให้กับคณะกรรมการบริหารศูนย์ฝึกเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือที่ผ่านมานั้นผู้ที่จบการฝึกอาชีพนั้นเมื่อกลับไปอยู่ในชุมชนของตัวเองบางคนก็ประกอบอาชีพอิสระ
ค่ะ ค่ะ
เปิดร้านอย่างร้านซ่อมรถจักรยานยนต์บางคนก็ไปเป็นผู้รับเหมารายย่อยแล้วก็อีกหลายๆคนก็สามารถที่จะเป็นช่างประจำหมู่บ้านเช่นช่างไฟฟ้าบางคนไม่ได้ประกอบเป็นอาชีพหลักก็จะเป็นอาชีพเสริมให้ความช่วยเหลือกับคนในหมู่บ้านได้
ค่ะเรียกได้ว่าคนที่จบหลักสูตรการฝึกอาชีพนี้มีอาชีพรองรับทุกคนเลยใช่ไหมคะ
มีอาชีพรองรับทุกคนครับเพราะว่าความรู้ในเรื่องช่างนั้นสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในหลายๆเรื่องถึงแม้จะไม่ใช่อาชีพหลักก็ยังช่วยชาวบ้านได้
แล้วคนที่เขามีอาชีพแล้วมีรายได้แล้วอะค่ะคุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นหรือว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้แน่นอนครับบางคนที่เคยรับการฝึกที่นี่นะครับมีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเล็กๆน้อยๆพอมาเพิ่มความรู้ ที่เป็นหลักสูตรของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานของกรมแรงงาน ปรากฏว่าเขามีความรู้เพิ่มขึ้นทำให้เขานั้นสามารถที่จะรับงานที่มันใหญ่ขึ้นที่มีค่าจ้างเพิ่มขึ้นบางคนก็ประสบความสำเร็จในชีวิต
ท่านผอ.คะอย่างที่นี่ค่ะมีการรองรับผู้ที่ผ่านโครงการเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดไหมคะ
ครับศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานทั้ง3จังหวัดนะครับ แล้วก็เรารับคนที่ผ่านการบำบัดยาเสพติดมาแล้ว แล้วก็มาฝึกอาชีพให้เพื่อที่จะทำให้เขาได้เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็สามารถมีอาชีพติดตัวเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก ซึ่งก็ที่ผ่านมาก็มีทุกรุ่นนะครับ
อยากให้ฝากถึงผู้ที่สนใจหน่อยค่ะว่าเขาจะมีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างคะ
ครับศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดชายแดนภาคใต้มีอยู่3จังหวัด มี3ที่ก็คือที่ราชประชานุเคราะห์39จังหวัดนราธิวาสซึ่งอยู่ที่อำเภอตันยงมัด และก็อยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์40จังหวัดปัตตานีใกล้ๆกับโมโอ ส่วนของจังหวัดยะลาก็อยู่ที่อำเภอรามันซึ่งในการรับสมัครผู้รับการฝึกนั้นทาง3ศูนย์จะเปิดพร้อมๆกันดูในสื่อสังคมออนไลน์ได้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะลงใน Facebook ในช่วงที่รับสมัครทุกครั้งครับ
ก็นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของศูนย์ฝึกนะคะที่เราได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของลูกหลานในชุมชนไม่ใช่แค่เรื่องอาชีพแต่ว่าในเรื่องของจิตใจด้วยนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ดีใจมากครับที่ได้มาฝึกที่ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานยะลา ตอนนี้ก็ได้เรียนฝึกอาชีพการทดสอบ ฝีมือแรงงานนี้ ก็เริ่มมีรายได้หลังจากจบมาก็เริ่มมีรายได้ และที่สำคัญก็คือได้ห่างไกลยาเสพติด
ค่ะอยากให้จิตอาสาได้เล่าถึงความภาคภูมิใจค่ะที่ได้เข้าร่วมโครงการของรัฐค่ะ
ค่ะก็คือความภาคภูมิใจตรงนี้นะคะก็ความภาคภูมิใจแรกก็คือหนึ่งที่รัฐได้เปิดโอกาสแล้วก็ยื่นโอกาสให้เรามีเกียรติได้เข้าร่วมคือรู้ว่าในหมู่บ้านเรามีปัญหาเราก็ได้รับเกียรติและโอกาสตรงนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้มามีส่วนร่วมตรงนี้เพราะว่า ถ้ารัฐไม่ได้เปิดโอกาสตรงนี้มาเนี่ยคือเราก็มองว่าที่ผ่านมารัฐก็แก้ปัญหาอยู่ฝ่ายเดียวก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ถ้าจิตอาสาและมวลชนแก้ปัญหาอยู่ฝ่ายเดียวก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะเราก็เลยต้องใช้พลังทั้งสองฝ่ายทำไมต้องภาคประชาชนร่วมกับราชการเนี่ยค่ะ มามีส่วนร่วมกันในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วก็สิ่งที่เกิดที่เราได้มาเนี่ยความภาคภูมิใจหนึ่งที่เราได้นำเยาวชนที่หลงผิดติดยาเนี่ยมา ทำให้เขา หายจากทุกข์ตรงนั้นได้
เรียกว่าตอนนี้เราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้แล้ว แล้วทุกคนก็ต่างมองเป้าหมายเดียวกันที่จะ
ครับ
ขจัดปัญหาเรื่องยาเสพติดที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงการที่จะทำให้เยาวชนเติบโตไปเป็นอนาคตที่ดีของชาติค่ะ
ใช่ ครับ
อยากให้พูดถึงหน่อยค่ะ
เยาวชนที่เคยผ่านหลักสูตรตรงนี้ที่ประสบความสำเร็จนะฮะเราก็เคยทำวิจัยใน 1,000 คนมีไหม100 คนอันนี้ก็ถือว่าผ่านฮะมี แล้วก็เราก็สังเกตตัวชี้วัดจากชุมชน หลายชุมชนก็ว่าดูแล้วมีเกิดการเปลี่ยนแปลงก็เลยถือว่าอันนี้คือในเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็พอเยาวชนเขาได้ทบทวนตัวเองนะฮะเขาได้เลิกจริงๆนะฮะเขาก็สนใจในเรื่องที่จะต่อยอดชีวิตสร้างอนาคตให้กับตัวเองนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ไม่ว่าเยาวชนที่บางคนเนี่ยยังไม่เคยจบประถมเขาก็กลับไปจะไปเรียนต่อประถมบางคนยังไม่จบมัธยมบางคนก็จบมัธยมแล้วก็เข้าระดับมหาลัยฮะบางคนก็อยากจะมีอาชีพเขาก็กลับไปต่อยอดทางอาชีพไปสมัครงานแล้วก็มีการรับรองว่าเนี่ยเยาวชนนี้ผ่านจากเรานะก็ผมมองว่า
อื ม ค่ะ
3,000 กว่ารายที่เคยผ่านที่นี่นะฮะเราก็มีความรู้สึกว่าดีใจฮะมีสถานที่แบบนี้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมกันแก้ปัญหาให้กับสังคมโดยเฉพาะปัญหายาเสพติดให้กับเยาวชนลูกหลานนะฮะ
ก็เรียกได้ว่ามีความสุขทั้งผู้ให้ก็คือบาบอนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเยาวชนเองที่เขาได้กลับตัวกลับใจนะคะ
ครับ
แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองนั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณบาบอมากเลยนะคะ
ใช่ฮะ ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วผู้ที่สามารถฝึกตนนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้หลีกไกลจากยาเสพติดได้ค่ะ พวกเขาสามารถพัฒนาตัวเองยังไงได้บ้างคะ
ครับคือเยาวชนที่ผ่านโครงการยาลานันบาลูนะครับที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเขาจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองว่าเขาสามารถฟันฝ่าอุปสรรคเรื่องของการเลิกยาเสพติดได้นะครับก็จะมีความภาคภูมิใจมีการใช้ความคิดมีเหตุผลมากขึ้นนะครับในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหาในชีวิตเขาเนี่ยเขาจะใช้เหตุผลใช้สติปัญญาที่จะใช้ในการแก้ปัญหามากกว่าที่จะหันไปพึ่งยาเสพติดนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะสร้างความภาคภูมิใจแล้วก็ทำให้เด็กๆเหล่านี้มีการพัฒนาตนเองเพิ่มมากขึ้นนะครับในอนาคตครับ
ในครั้งหน้าค่ะ เราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางในการขับเคลื่อนและพัฒนาศูนย์เด็กเล็กนำร่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ต้องขอบพระคุณแขกทุกท่านมากเลยนะคะ ที่มาร่วมสนทนากับเราค่ะ พบกับเราได้ในรายการจารึกไว้ณชายแดนใต้ค่ะ ช่วงข่าวภาคค่ำระหว่างเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ